มาพบกับนิชาลานยาชีนะคะ มาดูการรำกันนะคะวันนี้
10 นิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้าองค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอมือ10 นิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทาน ขอบนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำ แต่งใบสีขึ้นตั้ง มากผู้พร้อมดอกพำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยนอมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยนอฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยนอไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยองสอสองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
นี่นะคะ วันนี้เรามาดูการรำนะคะ แอดมินก็รำเหมือนกันนะคะวันนี้ แอดมินใส่สีเขียวนะคะวันนี้ นะคะ องค์ปู่นะคะ เรามาไหว้องค์ปู่นะคะ นี่นะคะ เรามาไหว้กันนะคะ วันนี้สีเหลืองสีเขียวนะคะ วันนี้ นี่นะคะ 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 วันนี้แอดมินสีเขียวนะคะ เพราะว่า FC ให้แอดมินรำด้วยนะคะ วันนี้รำอีกวันนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ สีเขียวนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ
สวัสดีค่ะ46ท่านนะคะ ไม่ได้เปิดเสียง เว้ย อยู่ไส
เสือ8 นาทีแล้วลงให้ยายหน่อยเด้อ
นะคะมียาชินะคะ แม่พีนะคะย่าหนิงนะคะ แล้วก็ แอดแนนแอดเปรี้ยวแอดแอนนะคะ แล้วก็ยายคำใสนะคะ แล้วก็คุณยายลองนะคะ แล้วก็แอดมินอ้อนะคะรำวันนี้นะคะ9ท่านนะคะ วันนี้ มาในชุดสีเขียวนะคะ นี่นะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ นิชาหลานยาอาชีด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ